สวัสดีครับผมบอลซิกิโฟและอยู่ในรีวิวเวลตันนะครับ <laughs> หยอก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  ก็อยู่ในช่อง WRPZ นะครับ ก็ตอนนี้คอมผมพังนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำซีรีส์ของดันเต้ของเราเลยนะครับ ก็กลับมาเล่น PES เหมือนเดิมนะครับเพราะเหลือแต่มือถือละ ก็เกมที่ดีสุดก็น่าจะเป็น PES นะครับ ผมก็เลย ลองเล่นดูนะครับ เล่นไปสักพักหนึ่งผม เห็นแพ็คเมสซี่นะครับ ผมก็เลยไปเปิดดูครับ100เดียวครับ100เดียวก็เสียวได้นะครับ ผมโพสต์ลงไปในเพจอยู่ <laughs> ก็ ค่าพลังนี่โอเวอร์มากเลยนะ103โอ้โห เย็ดเข้ นี่ค่าพลังมันเยอะสุดในเกมเลยเนี่ย ผมก็เลย รวบรวมพลพรรคของเมสซี่ก็คือ ฟูบาซ่านะครับ ก็เกือบครบ ขาด กองหลังตัวเดียวโถเอาคูลิบารี่มายืนแทนกันแล้วกัน <laughs> ก็ ในทีมผมก็ตามนี้เลยนะครับ ประตูแพนสเตงเกนนะ ลองเล่ยืนคู่กับคูลิบารี่นะครับ แล้วก็เดสมันชื่อเดสหรือเปล่าวะ ก็แบ็กซ้ายเป็นคอนนี่ออบานะครับ กลางก็เป็น ไก่ว่าพุทเกตกับ ข้ามไปก่อน ลืมชื่อมานาน่าครับ ยืนกลางลุกซ้ายก็เป็น เวเนซิอุส เอ้ยไม่ใช่ดิ ฟาติ แล้วก็โรมาริโอนะครับ แล้วนี่ก็พานิส นี่ครับ เราจะเอาไป ลุยแรงเลยนะครับ เป็นไงล่ะ โคตรใจ <laughs> เราจะเอาไปลุยแรงเลยนะครับ ก็จะให้เมสซี่ตัวนี้แบกครับ ได้ยินข่าวว่าโหดเหลือเกินไหน ลองมาแบกดิ นี่ไม่มีใครเล่นได้เลยนะทีมนี้มีแต่โรมาริโอที่ดูเป็นทรงของเพื่อนเขา นี่ครับทำภารกิจไปด้วยลงแรงไปด้วยครับ โอ้ตอนนี้แรงเรา 1,164 แรงน้อยจัดๆครับ แล้วเราก็กำลังเจอคู่ต่อสู้ โอ้โหเรอัลมาดริดเอ้ยมันเอลคลาซิโก้นี่หว่า โอ้โห เอาครับ ฟูมาดริดครับ เจอฟูบาซ่าครับ เดี๋ยวฟูมาดริดมึงเอาเมสซี่มาทำไมเนี่ย นี่ครับ เราจะให้เมสซี่แบกนะครับ แล้วก็ไปดูกันในสนามเลยนะครับ มาครับ มาที่สนามอบต.บ้านน้องฮีครับ เป็นการพบกันระหว่างบาร์เซโลนาพบกับเรอัลมาดริดครับ ไปเราเคลียร์ก่อนนะ ฮึบ โอ้โหโรมาริโอครับ อุ๊ยโดนเข้า2โอ้โหมาราน่าจิ้มสวยครับ จิ้มให้เบนเซม่า แล้วเป็นทีมเขา อันดูฟาติ เดี๋ยวเมสซี่ยังไม่ได้บอลเลยชิบหาย มาแล้วเมสซี่โอ้โหดินขาวประจวดจัดเลยเกินโอ้โหนี่มึงวิ่งหรือมึงขี่มอไซค์เนี่ยไวจัด เปิดเข้ามาโรมาริโอชาร์จโอ้โหจอๆครับกูตัวยืนตำแหน่งดีครับเซฟไปได้มงขึ้นหลังไป สวย เมสซี่ โอ้โห มีคนขอบอลครับโยนเลยครับโอ้โหล้ำหน้า โอ้โหโยนสวยครับเมสซี่ลูกนี้ คูลิบารีตัดบอลได้ แล้วเล็งเมสซี่โอ้โหใส่ก้อยให้ใครวะเนี่ย วิ มาหน้าครับ อุ้ยโดนเสียบ ตายแล้วโรนโด อุ้ยเซฟเฉย เอาอีแพนสเกนเตเกนเล่นทุยแพนสเตเกนเหนียวจัด มาแล้ว อุ้ยโอ้โหเมสซี่จะแตะไปครับ จะกระชากหนีอย่างเดียวเลย โรมาริโอ เมสซี่ครับ ม้วนอุ้ยม้วนดี มาแล้วให้มาที่เดส บอลยาว ชาร์จโอ้โหโรมาริโอ2ลูกแล้วชาร์จไม่เข้า ทันไหมลูกนี้โอ้โห เมสซี่ สวย คล่องตัวจัดกับเมสซี่ บุตเกตโอ้โห ให้กลางมา มาลานอนด้าปั่นโอ้โห ให้เมสซี่แบกนี้จะแบกได้จริงไหมเนี่ยหรือตัวเล็กไปแบกทีมไม่ไหว อุ๊ย โยนยาวลูกนี้โอ้โห หน่วงเล็กน้อยครับ ไม่เล็กน้อยละหน่วงมากๆครับตอนนี้ ที่เมสซี่ครับ อ้าวโมนิดินมอง อุ๊ยหลบ2ได้ไหม โอ้ถ้าผ่านโรเบิร์ตสันไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นกันพอดีโอ้โหแล้ววิ่ง โอ้โหเฮ้ยเมสซี่ โอ้โห แปรเบาไปครับลูกนี้เกือบเข้า โอ้ตายแล้วโดนโรนโดสวนมาครับ บีบโอ้โหจ่ายหลุดมาได้ไงเนี่ยโอ้โหโดนเลยครับ อะไรเนี่ยบีบไป จ่ายหลุดมาได้ไงวะ โอ้โหโดนสวนเปี้ยงเดียวหายเลยครับ เอาเราก็จ่ายหลุดไปได้ไงมาเนี่ย โรมาริโอปั่นเรียบร้อยครับตีเสมอครับ เขาจะให้เราดูไหม นี่ครับโรมาริโอครับ เฮ้ยกุนอากัวโร่วะ เฮ้ยอยากใช้กิดมันครับรอกิดมันลงมา อิเนต้า เซอร์กี้โรเบโตเปลี่ยนครบ3คนเลยนะ อิเนต้า สวยครับ แก่แต่เก๋า มาลาน่าฟาวโอ้โหไม่ฟาวเลยไม่ฟาวด้วยครับ ตัดบอลได้ครับลูกนี้ คอเดียวบะ กิดมันทำชิ่ง สวยครับ หลุดมา ให้มามาลาน่าปั่นเรียบร้อยครับโอ้โห2-1ครับเดียโก้มาลาน่าครับ แม่ แปรนิ่มๆเข้าไป นี่ให้เมสซี่มาแบก บอลยังไม่ได้เลยชิบหาย นะนี่ไง มีลูกขยันนะเมสซี่นี่ไง ลอดดากไปได้ไงวะเนี่ย มันไม่ควรลอดดากปะ มาลาน่าครับ อุ๊ย จ่ายติดครับลูกนี้ อุ๊ยล้ำหน้าครับ เกมแรกก็ชนะไป 2-1 ครับเดี๋ยวมาดูเกมต่อไปกันดีกว่า ตอนนี้ก็เจอคู่ต่อสู้แล้วนะครับในเกมที่2ครับ โอ้ยเจอแมนยูแรง 1,200 1212โอ้เลขโคตรสวย โอ้โหสภาพทีมแล้วก็ อย่างที่เห็นครับไม่ค่อยจะฟิตเท่าไหร่4-2-4 เย็ดเคนี่มันระบบฟีฟ่าออนไลน์3นี่ ไปครับเดี๋ยวไปดูกันในสนามกันดีกว่าครับก็ตัดมาที่สนามวัดหนองอีต้ง ขว้างเป็ดนะครับ กองไฟยาว8 เมตรแฮ่ไม่ใช่ ไปครับ มาลุยกันแมตช์ที่2ครับ อุ๊ย มาถึงก็ฟาวเลยไหม ฟาวก่อนเลยครับ มันหน่วงๆนิดๆแต่ก็มีอาการหลุดของเมสซี่เปิดโอ้โหเปิดแรงจังวะ เมสซี่เวลาแทงเวลาเปิดนี่แบบ แรงเกินครับ stat มันให้มาเยอะเกินมันเลยเตะแรงเกิน ใช่ไหม นี่ครับจ่ายบอลค่อนข้างแน่นครับ เอาแล้วหลุดมาแบบงงๆปั่นโอ้โหติดครับจังหวะนี้ เมสซี่ เอาไปเลยครับหลบไปหนึ่ง โอ้โหแล้วดูวิ่งดูกระชากครับมงลูกนี้ติดเซฟโอ้โหชาร์จไม่ค่อยจะเข้านะ สงสัยต้องเอาเอลกุลลงมา เคาะหน่อยวะ มาหน้า พาณิชย์โอ้โห มึงนี่พาณิชย์จริงๆครับ จ่ายให้เขาครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ยิงล้มยิงเบงครับโอ้โหออกข้างไปครับ วันนี้ เมสซี่โอ้โหการมีเมสซี่ในทีมนี่ทำให้แบบเครื่องหน่วงเลยครับ โอ้จังหวะนี้หลบ แล้วก็ โอ้โหไปได้เฉยเฮ้ย แล้วยิงโอ้โหเมสซี่ครับ มุดทะลุไปได้ไงวะเนี่ยโอ้โห มันจะโกงเกินไปแล้ว แล้วมาเปิดเองนะเมสซี่ปั่นโค้งเข้ามา เข้าเลยครับเข้ามือผู้รักษาประตู เมสซี่ ไปได้ครับ โอ้โหเอาไม่อยู่เลยนะเลวี่ โอ้โหแล้วไปกับบอลแบบ เทพจัดครับ ผมว่าเลี้ยงบอลเก่งกว่าทุกตัวเลยนะในเกมเนี่ย คือมันเลี้ยงเก่งมากครับ ไม่นับ skill นะ ถ้ามี skill เข้ามาเกี่ยวข้องก็น่าจะเป็นเนย์มาร์ครับ โอ้โหถ้ามีเนย์มาร์ไอคอนนะทำสามประสานเนาะ โซเลสไอคอนอีกสักตัว <laughs> ครบเลยครับแบบนี้อุ๊ย โอ้โหหน่วง เวนแล้วโดนแน่เลยลูกนี้ อุ๊ยโอ้โห สงสัยเขาก็หน่วงเหมือนกันวะ แล้วทำไมวันนี้มันหน่วง เสมอเลยครับ1ประตูเอ้ย0-0เนี่ย โอ้โหครับ ทำอะไรกันไม่ได้ครับ แต่แรงก็ขึ้นนะขึ้นมา2คะแนนโอ้โหตกทีตกเป็น10เจอใครครับอุ้ยเจอแรง800ไอ้พวกแรง800นี่อันตรายนะดึกๆเนี่ย เนี่ยเมสซี่มาแบกจริงไม่ได้ ยังยิงไม่ได้สักลูกเลยครับโอ้โหฝั่งนู้นก็ ฟีเจอร์บานเลยครับ มาที่สนาม อ่างอะไรดี อ่างปาวานสเตเดียมครับ <laughs> อะไรวะอ่างปาวานมาจากไหนวะ แต่จังหวะนี้มงให้เอ็มบัปเป้ยิงครับโอ้โหเป็นการตั้งให้ฝั่งตรงข้ามยิงทักทายครับ เขาเรียกว่าวอร์มมือประตูให้น้อง มาครับ พานิส เมสซี่ กินยากว่ะ โอ้โหแล้วดูไปครับทางตรงนี่แบบ คิดว่าทันไหมล่ะ โอ้โห โกงครับบอกเลย เวลาแกวิ่งเลี้ยงนี่โคตรโกงครับ แนะนำว่าเอาไว้ริมเส้นจะดีกว่านะครับถึงจะมีพื้นที่กระชากครับเอาไว้ตรงกลางมันไม่มีพื้นที่เลี้ยงไง โอ้โหมาหน้าพลิกสวยครับ โอ้โหโยกหนีเดวิดแบบเอาไม่อยู่อ่ะ โอ้โหเดวิดแบบ ม้วนถ้าหลบลูกนี้ได้นี่ สวยเลยเนี่ย โอ้โหจังหวะนี้หลุดเป็นทุ่งเลยครับเมสซี่โอ้โหยิงออกไปเองครับจังหวะนี้ครับ เมสซี่น้องมันกระจอกเมสซี่พี่นี่มันโหดเข้าใจไหมน้องแต่ยิงไม่ได้สักลูกเลย มาแล้วนะโอ้โห เมสซี่ โอ้มาแล้วหน้าให้สวยเมสซี่ ไหลมาเรียบร้อยครับโอ้โห นี่ไหลโคตรไกลเลยนะ แต่ก็ได้ประตูครับแม่อันซูฟาติครับ แม่ จิ้มไปลูกนี้นี่ นิ่มๆเลยครับเมสซี่ ตรงนี้ เอาหน่อยวะบีบหน่อยวะเมสซี่ เฮ้ยจังหวะนี้บีบได้ครับแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหประตู ประมาทไปนิดนึงครับ โรมาริโอครับซัด ประตูไปลูกนี้ หมดเวลาไปครับชนะไป2-0เนี่ยผมโอ้โหเมสซี่ก็ได้1 assist นะ ถือว่า stat 103นี่แบบเห็นผลอยู่ครับในการลากเลื้อยนะ แมตช์ต่อไปครับเจอ แรง 1,200 ครับ ก็เราก็จะขึ้น 1,200 แล้วนะ มาดูทีมเขากันก่อนครับ จูเวนตุสนะ ตัดมาที่สนาม บ้านหนองประดู่ครับ ก็ เราเริ่มเคลียร์ก่อนนะ โอ้โห ได้ทักทายก่อนครับเกมนี้ เมสซี่ก็ assist ไป1แล้วนะครับวันนี้ โอ้ นี่มาครับ ได้ปั่นโอ้โหหายเลยครับ โอ้ กลับตัวกลับใจปั่นครับหายเลยครับเนม่า โอ้แล้วเขาไม่ดูอะไรเลยนะ แม้แต่ท่าดีใจก็ไม่เอาครับ โอ้ต้องเร่งเครื่องละเมสซี่อยู่ไหนเอ่ย เมสซี่ เลาะครับเลาะโอ้โห ได้ฟาวอยู่ครับเมสซี่ แหมจะล้อปั่นเหมือนกันนะเมื่อกี้ แหมผมยาวครับหล่อเราเชียว เมสซี่โอ้โหเส้นสวยด้วยวะ ปั่นลูกนี้โอ้โห นึกว่าเข้าไปแล้ว โต้เขาดีจัดครับ โอ้โหแล้วตบกลับมาโล่งๆไม่เหลือเลยครับลูกนี้ นิ่งจัดครับ โรมาริโอ อันดูฟาติมาแล้วยิงเรียบร้อยครับ ตามมาแล้วครับ1-2ครับโอ้โหอันดูฟาติแล้วท่าดีใจแบบ ต้องวิ่งไปริมเส้นนะแล้วก็ กลางปีก เนม่า ให้มาเปโล โลดยิงโอ้โหติดเซฟ มาแล้วบุตเกต ให้มาอันดูฟาติโอ้ให้มาจังหวะนี้โดนดักอยู่แล้วครับ เบนเซม่านี่อันตรายนะเนี่ย หวดขึ้นมาก่อน ให้มาลูกนี้ ประตูถึงก่อนวะ โอ้ตามอยู่ 2-1 ครับ ครึ่งแรก แล้วไปดูครึ่งหลังกันต่อเลยครับ ชิบหายแบตหมด <laughs> ก็สำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กว่าจะชาร์จแบตกลับมาก็ใช้เวลานาน ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ See you again next day ครับ ขอให้โชคดีครับ โอเค แบตหมด <laughs> บ๊ายบายครับทุกคน